ซูเราะห์อัศซอฟ ซูเราะห์อัศซอฟเป็นบัญญัติมาดานียะห์มีสิบสี่อายะห์ ความหมายโดยสรุปของซูเราะห์อัศซอฟ ซูเราะห์อัศซอฟเป็นซูเราะห์มาดานียะห์ซูเราะห์หนึ่งที่ให้ความสนใจทางด้านการตราบทบัญญัติ ซูเราะห์นี้ได้กล่าวถึงเรื่องการต่อสู้ การต่อต้านศัตรูของอัลลอฮ์ การเสียสละในหนทางของอัลลอฮ์เพื่อเชิดชูศาสนาของพระองค์และเทิดทูนคำกล่าวของพระองค์ให้สูงส่ง ได้กล่าวถึงการค้าที่มีผลกำไรซึ่งจะนำความสันติสุขให้แก่มุมินผู้ศรัทธาทั้งในโลกดุนยาและโลกอาคิเราะห์ แต่แกนหลักที่ซูเราะห์นี้กล่าวถึงคือการต่อสู้ ดังนั้นซูเราะห์นี้จึงถูกขนานนามว่าซูเราะห์อัสซอฟ หลังจากที่ได้กล่าวแซ่ซ้องสดุดีและการสรรเสริญแด่อัลลอฮ์แล้วซูเราะห์ได้เริ่มกล่าวเตือนบรรดามุมินถึงการผิดสัญญา และไม่รักษาพันธกรณีตามที่ได้สัญญาไว้ สิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้าทั้งหลายและสิ่งที่อยู่ในแผ่นดินต่างแซ่ซ้องสดุดีแด่อัลลอฮ์และพระองค์เป็นผู้ทรงอำนาจผู้ทรงปรีชาญาณ โอบรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ยทำไมพวกเจ้าจึงพูดในสิ่งที่พวกเจ้าไม่ปฏิบัติต่อจากนั้นซูเราะห์ได้กล่าวถึงการต่อสู้กับศัตรูของอัลลอฮ์ด้วยความกล้าหาญและทรหดของมุมินผู้ศรัทธาเพราะเขาต่อสู้เพื่อจุดมุ่งหมายอันสูงส่งนั่นคือการเชิดชูดวงประทีปแห่งสัจธรรมและเทิดทูนคำกล่าวของอัลลอฮ์ให้สูงส่ง แท้จริง อัลลอฮ์ทรงรักบรรดาผู้ที่ต่อสู้ในหนทางของพระองค์เป็นแถวเดียวกัน ประหนึ่งพวกเขาเป็นอาคารที่ยึดมั่นแข็งแรง หลังจากนั้นซูเราะห์ได้กล่าวถึงท่าทีของพวกยะฮูดที่มีต่อการเรียกร้องเชิญชวนของนบีมูซาและนบีอีซาอะลัยฮิสสลาม และสิ่งที่ประสบกับท่านนบีทั้งสองจากการถูกทำร้ายในทางของอัลลอฮ์ ทั้งนี้เป็นการปลอบใจแก่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสิ่งที่ท่านได้รับจากพวกกุฟฟาร์มักกะฮ์ และจงรำลึกเมื่อมูซาได้กล่าวแก่หมู่ชนของเขาว่าโอ้หมู่ชนของฉันเอ๋ย ทำไมพวกท่านจึงทำร้ายฉัน ซูเราะห์ได้กล่าวถึงแนวทางของอัลลอฮ์ในการให้ความสนับสนุนศาสนาของพระองค์ บรรดานบีของพระองค์และบรรดาคนรักของพระองค์ พร้อมกับได้ยกอุทาหรณ์ถึงพวกมุชริกีนในความตั้งใจของพวกเขาที่จะต่อต้านศาสนาของพระองค์ดังเช่นผู้ที่ต้องการที่จะดับรัศมีของดวงอาทิตย์ด้วยปากอันสกปรกของเขา พวกเขาปรารถนาที่จะดับรัศมีของอัลลอฮ์ด้วยปากของพวกเขาแต่อัลลอฮ์เป็นผู้ทำให้รัศมีของพระองค์สมบูรณ์แม้ว่าพวกปฏิเสธศรัทธาจะเกลียดชังก็ตาม ซูเราะห์ได้เรียกร้องเชิญชวนบรรดามุมินผู้ศรัทธาไปสู่การค้าที่มีกำไรและสนับสนุนพวกเขาให้ต่อสู้ดิ้นรนในทางของอัลลอฮ์ด้วยชีวิตและทรัพย์สิน เพื่อที่จะมาซึ่งความสันติสุขอย่างถาวรพร้อมกับชัยชนะอย่างทันตาเห็นในโลกดุนยา ซูเราะห์ได้สนทนากับพวกเขาด้วยสำนวนที่เร่งเร้าให้เกิดความอยากรู้อยากเห็น โอ้บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ย ข้าจะชี้แนะแนวทางแก่พวกเจ้าไหมเล่าถึงการค้าที่จะช่วยพวกเจ้าจากการลงโทษอันเจ็บปวด นั่นคือพวกเจ้าต้องศรัทธาต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์และต่อสู้ดิ้นรนในทางของอัลลอฮ์ ซูเราะห์ได้จบลงด้วยการเรียกร้องเชิญชวนผู้ศรัทธาให้สนับสนุนศาสนาของอัลลอฮ์ดังเช่นบรรดาสาวกของนบีอีซาได้กระทำขณะที่ท่านได้เรียกร้องเชิญชวนพวกเขาให้ช่วยเหลือศาสนาของอัลลอฮ์แล้วพวกเขาก็ตอบรับและช่วยเหลือสัจธรรมและรอซูลโอบรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ยจงเป็นผู้ช่วยเหลือในทางของอัลลอฮ์ดังเช่นอีซาอิบนุมัรยัมได้กล่าวแก่บรรดาสาวกว่า ผู้ใดเป็นผู้ช่วยเหลือฉันไปยังอัลลอฮ์บ้าง บรรดาสาวกได้กล่าวว่าพวกเราเป็นผู้ช่วยเหลือในทางของอัลลอฮ์เช่นนี้แหละการเริ่มและสิ้นสุดของซูเราะห์สอดคล้องกันอย่างน่าประทับใจยิ่ง
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
สิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้าทั้งหลายและสิ่งที่อยู่ในแผ่นดินต่างแซ่ซ้องสดุดีแด่อัลลอฮ์และพระองค์เป็นผู้ทรงอำนาจผู้ทรงปรีชาญาณ
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون.
โอ้บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ยทำไมพวกเจ้าจึงกล้าพูดในสิ่งที่พวกเจ้าไม่ปฏิบัติ
كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
เป็นที่น่าเกลียดยิ่งที่อัลลอฮ์การที่พวกเจ้าพูดในสิ่งที่พวกเจ้าไม่ปฏิบัติ
إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا صفا كأنهم بنيان مرصوص.
แท้จริงอัลลอฮ์ทรงรักบรรดาผู้ที่ต่อสู้ในทางของพระองค์เป็นแถวเดียวกันประหนึ่งพวกเขาเป็นอาคารที่ยึดมั่นแข็งแรง
وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين.
และจงรำลึกเมื่อมูซาได้กล่าวแก่หมู่ชนของเขาว่าโอ้หมู่ชนของฉันเอ๋ย ทำไมพวกท่านจึงทำร้ายฉันและแน่นอนพวกท่านรู้แล้วมิใช่หรือว่าแท้จริงฉันเป็นรอซูลของอัลลอฮ์มาอย่างพวกท่าน ดังนั้นเมื่อพวกท่านหันเหไปจากแนวทางที่เที่ยงตรง อัลลอฮ์ก็จะทรงทำให้หัวใจของพวกเขาหันเหออกไป และอัลลอฮ์นั้นจะไม่ชี้แนะทางที่ถูกต้องแก่หมู่ชนผู้ฝ่าฝืน
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
และจงรำลึกเมื่ออีซาอิบนุมัรยัมได้กล่าวว่าโอ้วงวานของอิสรออีลเอ๋ยแท้จริงฉันเป็นรอซูลของอัลลอฮ์มายังพวกท่านเป็นผู้ยืนยันสิ่งที่มีอยู่ในเตารอตก่อนหน้าฉันและเป็นผู้แจ้งข่าวดีถึงรอซูลคนหนึ่งผู้จะมาภายหลังฉันชื่อของเขาคืออะห์มัดครั้นเมื่อเขาอะห์มัดได้มายังพวกเขาพร้อมด้วยหลักฐานอันชัดแจ้งแล้วพวกเขากล่าวว่านี่คือมายากลแท้ๆ
ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين.
และผู้ใดเล่าจะอธรรมยิ่งกว่าผู้กล่าวเท็จต่ออัลลอฮ์ด้วยปากของพวกเขาขณะที่เขาถูกเชิญชวนสู่อิสลามและอัลลอฮ์นั้นจะไม่ชี้แนะทางที่ถูกต้องแก่หมู่ชนผู้อธรรม
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون.
พวกเขาปรารถนาที่จะดับรัศมีของอัลลอฮ์ด้วยปากของพวกเขาแต่อัลลอฮ์เป็นผู้ทำให้รัศมีของพระองค์สมบูรณ์แม้ว่าพวกปฏิเสธศรัทธาจะเกลียดชังก็ตาม
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
พระองค์คือผู้ทรงส่งรอซูลของพระองค์ด้วยการชี้นำทางและศาสนาแห่งสัจธรรมเพื่อพระองค์จะทรงให้ศาสนาอิสลามอยู่เหนือศาสนาทั้งมวลถึงแม้พวกตั้งภาคีจะเกลียดชังก็ตาม
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم.
โอ้บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ยข้าจะชี้แนะแนวทางแก่พวกเจ้าไหมเล่าถึงการค้าที่จะช่วยพวกเจ้าให้พ้นจากการลงโทษอันเจ็บปวด
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
นั่นคือพวกเจ้าต้องศรัทธาต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์และต่อสู้ดิ้นรนในทางของอัลลอฮ์ด้วยทรัพย์สินของพวกเจ้าและชีวิตของพวกเจ้านั่นเป็นการดียิ่งสำหรับพวกเจ้าหากพวกเจ้ารู้
يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم.
พระองค์จะทรงอภัยให้แก่พวกเจ้าซึ่งการทำบาปของพวกเจ้าและจะทรงให้พวกเจ้าเข้าในสวนสวรรค์หลากหลายมีลำน้ำหลายสายไหลผ่านณเบื้องล่างของสวนสวรรค์ และที่พำนักอันบรมสุขในสวนสวรรค์หลากหลายอันสถาพร นั่นคือชัยชนะอันใหญ่หลวง
وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين.
และสิ่งอื่นๆที่พวกเจ้ารักชอบมันเป็นการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์และการพิชิตอันใกล้นี้และจงแจ้งข่าวดีแด่บรรดาผู้ศรัทธาเถิด
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
โอบรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ย จงเป็นผู้ช่วยเหลือในทางของอัลลอฮ์ดังเช่นอีซาอิบนุมัรยัมได้กล่าวแก่บรรดาสาวกว่าผู้ใดจะเป็นผู้ช่วยเหลือฉันไปยังอัลลอฮ์บ้าง บรรดาสาวกได้กล่าวว่าพวกเราเป็นผู้ช่วยเหลือในทางของอัลลอฮ์ ดังนั้นกลุ่มหนึ่งจากวงวานของอิสรออีลได้ศรัทธาและกลุ่มหนึ่งได้ปฏิเสธศรัทธา แต่เราได้ช่วยเสริมกำลังแก่บรรดาผู้ศรัทธา ให้เหนือกว่าศัตรูของพวกเขาแล้วพวกเขาก็กลายเป็นผู้มีชัยชนะ